ที่นี่เป็น New Destination นะคะ มันมีความแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทยกับความมินิมอลนำสมัย
มาร้านนี้นะ ไม่อยากกลับเลย
ข้างหน้าเต็นท์เราคือนี่เลย มีแคมป์ไฟแล้วก็มีบ่อน้ำที่ใหญ่มาก มันแสบๆอ่ะ มันแสบๆในปากอ่ะ
ร้องไห้แล้ว
โอ้โหเหงื่อออกเยอะเลย
มันมันเผ็ดแสบมากเนาะ
เหมือนอ่ะเหมือนอาบน้ำ
เผ็ดอ่ะ
อืมมันเผ็ดมากหูระเบิดเลยอ่ะ
ฮัลโหล วันนี้หม่าม้าควงสามหนุ่มนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สามหนุ่มไปไหนกันดีครับ
ยังยังไม่รู้ไปดูก่อน
ยังไม่รู้ไปดูก่อน วันนี้เราจะไปเที่ยวแคมปิ้งกัน แต่เราจะไปเข้าแคมป์ช่วงประมาณแบบสี่โมงเย็น
ตอนนี้กี่โมง
เราก็เลยแวะมาที่นี่ ที่นี่เป็น New Destination นะคะ ที่เส้นแม่ริมแม่แตงนะกำลังมาเลยที่นี่ ตลาดเกรียงไกรนะคะ เอกลักษณ์ของที่นี่คือดูสิ เขาจะมีโอ่งตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะคะ ก่อนเข้าเราก็ต้องสแกนอุณหภูมิก่อนนะคะ โอ้ ดูสิ มีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย แล้วดูคณะเราสิคะ
ไม่ถ่ายเลยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้โห มีโอป้ามาด้วยนะคะวันนี้ <laughs> โอป้าชื่ออะไรคะ โอป้า
นั่นสิเขาวาดรูปได้อ่ะ
ตรงไหนวาดรูปคะ อุ้ยนี่ไงเขามีวาดรูปด้วยหนูไปวาดนะ
ไม่ถ่ายเลยมันสวยมากเลยอ่ะเนี่ยที่เนี่ย
หนูอยากวาดรูปหนูไหม
ใช่
อ่ะไปสิอ่ะ มีแบบดนตรีสดด้วยอ่ะพาชิลลี่ไปวาดรูปก่อน
อันนี้
วาดรูปเหมือนเหรอคะ
ว่าเรื่องว่าเรื่องเหมือนได้ไหม
อ่า นี่หนูคนนี้อยากวาดค่ะ ลูกสาวค่ะ อ่ะลูกไปนั่งเลย ไปนั่งเป็นแบบ อุ้ยนี่พี่เขาวาด
ไอ้ก็ไปเว้ย
วาดโอป้าให้แม่ด้วยนะคะ รูปลูกสาวกับ daddy จะออกมาเป็นยังไง
ไม่ถ่ายไหมของเยอะเลย
นี่เดี๋ยวจะพาเดินชมที่นี่ก่อน
อะไรอ่ะ สวยมากที่เนี่ย
มินิม่วนนะ อุ้ยเก๋มากเลย มันมีความแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทยกับความมินิมอลนำสมัยรวมกันเข้าไปดูสิ อันนี้เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ พี่ไผ่ดื่มอะไรคะ
ชาเขียวฮะ
ชาเขียวเหรอคะ
ใช่แล้ว
อุ้ยตรงนี้เป็นแบบโซนแอร์นะจ๊ะ เป็นห้องแอร์ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ เป็นร้านน้ำแข็งใสเหรอ โอ้ นี่เมนูที่นี่ มินิม่วนนะคะ น้ำลำไยลำไยเหรอคะ ใบเตยวุ้น น้ำลิ้นจี่ อ๋อ แล้วเขาก็จะมีขนมหวานแบบนี้ เอาเมนูเด็ด signature ของที่นี่สักหนึ่ง เอาน้ำแข็งใส มหามิตรเหรอคะ เอาเอาน้ำแข็งใสมหามิตรอันนี้ค่ะ เอาไปทานข้างนอกก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค
เซตใหญ่นะคะ
เซตใหญ่เลยค่ะเด็กๆเยอะมาก
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
จัดเซตใหญ่เลยค่ะอุ้ยน่ากินมากเลย อ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ น้ำแข็งใส เดี๋ยวเราจัดเซตใหญ่ไปกินกับเด็กๆ หนูหนูมีเงินสดพอดีแบบไม่ต้องทอนเอาไหมไม่ได้ เขารับเป็นสแกนอย่างเดียวนะทุกคน ก็ดีนะ มันก็ปลอดภัยดีเนาะ โอเค ร้านมินิม่วนนะคะ เขามีแบบของให้ซื้อกลับบ้านด้วยนะ เป็นแบบเนี้ยน่ารักมากเลย ทองม้วนเอ่ยกล้วยกรอบเอ่ย ขนมผิงกะทิ โอ้ยของกินเยอะมากเลยอ่ะ อารมณ์เป็นแบบขนมไทยที่ซื้อกลับเป็นของฝากได้เนาะ ที่นี่คือแบบเก๋จริง ๆด้วย เป็น new destination ที่เปิดใหม่นะ มามีสั่งเซตของหวานมาให้แล้ว อันนี้ไลฟ์เหรอคะ สวัสดีค่ะพี่พี่
อันนี้คือโดนอะไรกัดมาหรือเปล่า
เออ ใช่ หนูกัด หนูกัด เสื้อก็เลยมีรู แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่หนาวขนาดนั้นไงจะเอาคอเต่าขึ้นก็ร้อนมาก ฝั่งนี้นะ เขาก็มีแบบขายผักออร์แกนิก เป็น plant-based นี่ แล้วก็มีไข่ออร์แกนิกด้วย กาแฟส้มหนึ่งค่ะอ่าระหว่างรอกาแฟเดี๋ยวไปดูซิว่าลูกสาววาดรูปถึงไหนแล้วนางแบบน้อย
ดูนิ่งมากเลย
นิ่งมากเลยดีมาก คุณลุงจะได้วาดรูปหนูได้อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยมามีอยากได้ด้วยเลยอ่ะ
ชีนค่ะ
อันนี้ในรูปวาดนะคะ
ชีน second again uh
และอันนี้ตัวจริงนะคะ
and then you
จะวาดทุกคนเลยทีนี้วันนี้ วันนี้คุณลุงงานเข้าเยอะหน่อยนะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อนโรดมครับ
เบอร์โทรอะไรคะ
คุณอโรดม
ศูนย์แปดสาม ห้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สอง
นี่ใครอยากวาดรูปเหมือนคุณลุงวาดเหมือนจริงๆนะเนี่ยดูสิอ่ะเด็กเด็ก
มาอยู่ที่นี่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เด็กเด็กอย่ากวนสมาธิคุณลุงนะ
อยู่ที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ คุณลุงอยู่ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ คิดภาพละเท่าไหร่อะคะ
ห้าร้อยบาทครับ
ภาพละห้าร้อยบาทนี่
It it's so realistic.
Yeah.
Uh, Mommy, uh, eye is very hard to draw.
ใช่ไหมคะ ชิลินดูคุณลุงวาดนะ คุณลุงวาดยังไงนะ
Yeah, now
A few moments later.
นี่ เสร็จแล้ว
เอล ไอ
Yes, I have making that.
ใช้สีอะไรอะคะ เป็นแบบ
ผ่านฮะ
No.
ใช้ถ่านวาดนะลูก
No.
เหมือนไหมคะ หนูว่าเหมือนหนูไหม
เหมือน
เหรอ โอเคอ่ะเดี๋ยวมามีถ่ายรูปให้หนู หนูยืนตรงนี้ได้ไหมคะ
มาอยู่ตรงนี้
โอเค one two
อื
เย้
ม
สวยมากเลยลูกสาว นี่ อันนี้ทายซิใครเอ่ย ทายซิใครเอ่ย จะดึงหนูน้อย คนนี้เองค่ะ โอ้โห
โอ้ชุดใหญ่มากดูดิไม่ใช่โลเล่นดูดิ
จัดเต็มไหมคะ สำหรับเด็กๆของเรา
แล้วก็ น้ำแข็งนะเต็มได้ไม่ย่างเลย
เติมได้ไม่อั้นใช่ไหม
ใช่น้ำจิ้มด้วยอันนี้ไม่ได้
ถ้าน้ำแข็งหมดเขาเติมให้
อันนี้เต็มได้ทุกอย่าง
โอ้โห
เพราะเราเราสั่งสั่งอันหนึ่งแล้วกินได้ทั้งโกดังเลย
ทั้ง family เลย โอ้โห น้ำแข็งตักได้ อยากกินอะไรก็ตักเติมได้เลยนะคะ ทุกคนตักเลยตักเลย
มามีเชิญถ่ายเลย
ถ้าถ้วยไม่พอไปขอถ้วยเพิ่มอาลูก เป็นยังไงครับ
อร่อยเจลลี่อร่อยมากเลย
เจลลี่อร่อยมากเลยเหรอ พี่ตาเป็นไงครับ กาแฟส้มหม่ามีก็อร่อย
อันนี้อร่อย
แล้วโอป้าของหม่ามีอะ
อืมอร่อย
ชิมคำ
ใกล้เสร็จแล้ว
อืม มันก็คือรวมมิตร รวมมิตรน้ำแข็งใส อากาศร้อนๆแบบนี้คือแบบ
พูดไหม
ชื่นใจมาก
โหร้านนี้จะด่าไม่เสียง super super มาร้านนี้นะ ไม่อยากกลับเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โหสวยมากถ่ายข้างบนอีกได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้สวยเลย แล้วขึ้นไปข้างบน โหที่นี่สวยมากเลยอะมี
โอป้ามาเร็วมาถ่ายรูปกัน เขามีมุมให้ถ่ายรูปไง
เยอะมากเลยอ่ะเอ้ยไหมอยู่บันไดแล้วก็ตรงนั้นถ่ายมาสวยมาก เอาโอเคนี่นี่นี่หนึ่งสอง อือหืออันนี้ช่างกล้องช่างกล้องอยู่นี้
หันไปทาง daddy หน่อยหันไปทาง daddy หน่อยหันไปทาง daddy แล้วยิ้มให้มามา
โอ้ชิโน่อยู่นี้นะมีนี่อะไรมีนีโมเหรอ
มินิม่วนมินิม่วน
มีนีโมนะ
bro
kiss กัน
I love you bro I love you bro เอ้
kiss เร็วๆ kiss อ่ะ
ยแม่คาวิตาบอกว่า kiss เคย
kiss อ่ะ
kiss กันไหม ตาโอปป้าวาดแล้วเออ วันนี้เราจะได้ทั้งครอบครัว อืม นี่ daddy เสร็จแล้ว
มาก
เหมือนไหมเหมือนมาก นี่ผมทรงใหม่โอป้า
เหมือนมาโอเคโอเค
เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
นี่มาถึงแล้ว Camp Life เชียงใหม่นะคะโหเขาแขวนหม้อไว้ด้วยเก๋มากเลย สวัสดีค่ะ มาแล้วที่จองไว้พี่สายปะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคเด็กๆพร้อมแล้วแต่วันนี้อากาศร้อนไปหน่อยเนาะพี่สายเนาะหรือว่า
นิดนึง
ช่วงช่วงเย็นๆจะเย็นไหมช่วงค่ำๆอ่ะ
ช่วงเย็นๆจะเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้จะแดดประมาณนี้
จะแดดประมาณนี้เลยเต็นท์เราอยู่ตรงไหนบ้างคะเดี๋ยวเด็กๆไปดูเต็นท์กัน
โอเค
นี่น่ารักมาก คือเป็นแคมป์ที่อยู่ในเมืองแบบไม่ต้องขึ้นดอยไปไหนไกลนะคะ แต่ก็ได้ feel ได้บรรยากาศเหมือนเราจะมา camping เห็นไหม ตอนนี้มันร้อนใช่ลูก เวลานี้มันเป็นเวลาที่อยู่ในเต็นท์ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ โอ้โห เขาทำเต็นท์แบบอย่างดีเลย
Wait, it's okay though.
โอเคไหมคะ
Okay. Mommy.
เห็นไหม
Chino Yuji and
City Girl เขาบอกว่าโอเคและ City Girl บอกโอเคงั้นทุกคนก็ต้องโอเค โอ้นอนเบียดเบียดกันลูก นอนเต็นท์นอนเบียดเบียดกัน
ฮะงั้นผมนอนที่พื้น
นอนพื้นแล้วปูนอนยังไงครับ
ถ้าผมผมใส่หมอนแล้วก็นอนไงครับ
เออ โอ้ยเด็กผู้ชายนอนด้วยกันหมดเลย ทุกคนเลย
ไม่ต้องหกเต็นท์
เนี่ยนอนตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมสองคนนี้นอนหน้าเต็นท์อย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
Where are you?
อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน อันเนี้ยเป็นเต็นท์ที่หนึ่งของเราแล้วดูซิเรามีเต็นท์ไหน อีก
I'll go I'll go get my bag, guys.
โอ้โห นี่ ข้างหน้าเต็นท์เราคือนี่เลย
So where am I going?
มีแคมป์ไฟแล้วก็ดูสิ แล้วก็ดู big pond มาก มีบ่อน้ำที่ใหญ่มาก โอ้โห ถ้าเย็นอีกนิดนึงนี่จะแบบฟินเลยนะคะ มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็ใหญ่นะ คือที่เนี่ยเขามีแคมป์หลายแบบใช่ไหม
มีหกแบบ
มีหกแบบ อ๋อหกแบบมีทั้งหมดแปดหลังเหรอะคะ อ๋อ ซึ่งวันนี้เราก็จองไปแล้วหกหลัง
แล้วทำไมมันนอนแล้วทำยังไงให้เขาไม่นอนเนี่ย
เดี๋ยวช่วงเย็นๆแดดพอพระอาทิตย์เริ่มตกดินมันก็จะเย็นแล้วค่ะ
อ๋อทำให้หน่อยนะ
ทำให้หน่อยนะ ขอหน่อยนะ
สักพักจะเย็นแล้วค่ะ
สักพักจะเย็นละ
ครึ่งชั่วโมงอะ
เขาถึงบอกว่าให้มาให้มาเช็คอินหลังสี่โมง บรรยากาศเต็นท์เขาคือแบบ
นี่ดีนะเท่นะ
มันก็สบายนะ เพราะว่าหญ้านุ่มๆอย่างเงี้ย หญ้านุ่มๆ แล้วก็มีโต๊ะแคมปิ้งต่างๆ
ที่ไหนจะมันได้ใหญ่เลย
แม่เหมยนอนเต็นท์นั้นเหรอ อยู่จองเต็นท์นั้นใช่ไหม ตอนนี้แย่งเต็นท์กันแล้วจ้ะ
เพราะว่าสาวๆนอนกับไอยูไปนอนที่อื่น อันนี้ใกล้ห้องน้ำไอใช้ห้องน้ำบ่อย
ทำไมทุกคนถึงอยากได้เต็นท์นี้บอกแม่สิคะ
ห้องน้ำค่ะ
อุ้ยมัน cozy มากเลยอ่ะ เต็นท์นี้มันน่ารัก cozy
ไปเลยไปเลยไปเลยค่ะ
โอ้ยยาวมากเลยอ่ะ
หมดเลยทั้งหมด
โอ้โหนี่คือเทียนชี
Actually, I would rather sleep in the car.
ชิลลี่เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกดินก่อนแล้วหนูจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ ไม่เวลาเราไป camping อ่ะ ไปนอนเต็นท์ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม กลางวันอ่ะ ยังไงมันก็ร้อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า camping life คืนนี้ของเราจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> ขอให้อากาศเย็นด้วยเถิด
อันเดียวก็พอแล้ว
เออนั่นแหละ
ไม่กินก็ได้แล้ว
เออ
เอ้ยไม่เอา
ไปไหนเบอร์ก็เบอร์เล็ก
อันเดียวไง
เออเออไม่ไม่ไม่เออ
โอเคเนี่ยไม่ได้
ไม่เอาไม่เอามันน้อยไป ไม่ได้ไม่ได้ เอาอีกอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง
มา
อีกครึ่งนึง
ทำไมมีแต่คนป้อน
เออมีแต่คนป้อนจนดูจนดูน่าสงสัย
อร่อยมาก
เคนหักเอง
ไม่กินนะไม่กินนะพอแล้วมันไม่อร่อยอร่อยแล้วกินอะไม่อร่อย
อ่ะอเล็กอเล็กกินอเล็กกิน
อะไรกิน
เขาบอกว่าของอร่อยมากมาจากอเมริกา
ไม่มันมันไม่ไม่ไม่มันไม่อร่อย
กินเลย
มันไม่อร่อย
ใช่ใช่
ไม่ได้
ลองหน่อย
วันนั้นผมกิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่โย
ไม่ได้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 
หมาล่า
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมาล่าหมาล่า
พี่อะไรกินเผ็ดเป็นไม่ใช่เหรอ
不行吧
อาปาก
โอ้ไม่ได้
อาปากไม่เอาไม่ให้จับ
那一天那样啊
这个不会醉，这个是辣的。
โอ้ยจุกเคนใจเย็น
这辣的，不是说那个啊。
กินเข้าไปไม่ได้กินเข้าไป กิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมด
怎么那么辣？
โอ้ยมันแพง
เอาละ
หมดไม่จริงจริงต้องให้หมดไม่ได้ไม่ได้มันไม่ครบโดส
เผ็ดมากเลยเหรอ
哦，
กิน
一点点就好了。哦，
เผ็ดมากอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ มันคือเอ่อ spicy chip เหรอ มันเป็นอะไรที่เผ็ดมาก ๆ เลยใช่ไหม One chip challenge มันคือชิปที่เผ็ดที่สุด
No.
Daddy ทำไมดูไม่เผ็ดเลยอ่ะ พี่ไม้ลองหน่อย แค่นี้เอง พี่ไม้
เฮ้ยมันตกพื้นไปแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ไม่ตกไม่ตก โอ้ยทุกคนทำไมต้องหนีอ่ะพี่ไผ่อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ๆเลย
นิดนึงมันอยู่ในถุง
ใหม่ๆเลยพี่ไผ่ลองหน่อย
นิดนึงเร็วรีแค่เร็วเหมยแค่นั้นมันไม่ครบโดสน้อยมาก
มันไม่ครบโดสโอ้ย
ลองละ
พี่ไผ่ลองสิลองสิว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเปล่า อธิบายด้วยนะ How you feel ว่ามันเป็นยังไงกี่เขาบอกว่ากี่วิกี่วิแล้วมันจะรู้สึก กี่วิกี่นาทีดูซิว่าใครจะทนได้นานกว่ากัน เฮ้ยพี่ไผ่เขาโอเค พี่ไผ่เขาชิลหนูว่าตอนนี้อากาศภายนอกมันร้อนจนเราแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วอะพี่ไผ่โอเค พี่ไผ่ไม่เป็นไรเลย
มันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริก มันเหมือนมันแห้งๆ เหมือนพริกไทยอ่ะ มันทำให้ลิ้นแบบสากๆแต่โอเค
อ่ะมามีมา มามีมา
เอาชิ้นนี้นะ ชิ้นที่ที่พี่ไม้หนีไปอย่าเอาใหญ่เกิน
เอาใหญ่มันเป็นเศษมามีเร็วๆ
โอเคโอเคโอเค
啊，姐弟啊，你去坐别的地方。
อ่ะเอาหมดเอาหมดเสียดายเร็วๆเอาหมดเลย
ใจเย็นๆนะเจ้า
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเร็ว
You gonna cry, Mom.
พี่ไม่เคยกินเหรอ
ไม่มันจะเผ็ดที่หลังมากเลยอ่ะ
อ้วกข้าว
มันจะแบบ เผ็ดแบบลมออกหูอ่ะ
มันจะเผ็ดหลังจากนี้จะเผ็ดกว่าเดิม
ไม่แล้วก็แล้วก็เหงื่อเหงื่อออกเยอะมากเลยนะ
เหงื่อออกแล้วจริงๆโอ๊ย
โอ้
เผ็ดมากบอกเลยว่าเผ็ดมาก
มันแสบๆอ่ะ มันแสบๆในปากอ่ะ
โอ้โหเหงื่อออกเยอะเลย
มันมันเผ็ด
เหมือน
เผ็ดมากอ๋อทรมานอ่ะ อากาศก็ร้อนแล้วแล้วนะ
เอานี่มาให้กินเพราะอะไร
เป็นขนม
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว สรุปว่าพลอยจบด้วย
เหรอ
กินน้ำตาลจ้ะ ชิลลี่
ปากเจ็บ
กินแล้วเหรอ เป็นยังไงคะ ชิลลี่
啊，这个会辣死。
No more.
好了。
เอาอีกเหรอ ชิต้ากินไปแล้วเหรอ
No. ใครจะเอา ชิต้า
โอ้ย
ใครจะเอา ชิต้าไปล้างมือลูก ล้างมือใส่สบู่ ชิมได้
น้ำมันเผ็ด
อาชิม
เฮ้ยตาตาบอดเลยนะ
ต้าอย่าอย่าจับหน้านะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันแบบ มันขึ้นหัวแบบขึ้นสมองแล้วอะมึนไปแล้วอะ
Marshmallows help.
ขออันนึง โหดมาก
哦，什么什么钱嘛？什么钱嘛？车子喊多少？那泰国这个两千，
ชิต้า ชิต้ารู้สึกไงลูก
两千，两千ห้าหมื่น
Mommy, where's the bathroom? I need a poop.
ไปเลยไปเลย chips อันนี้ค่ะทุกคนไปหามาลองกันได้
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ recommend เพราะว่าน่ากลัวมาก ใครอยากรู้ว่ารู้สึกไงต้องลองสักครั้งในชีวิต
ไม่ต้อง
ชิลลี่ recommend ว่าไม่ต้อง เอาละหลานสาวพร้อมละ
โอ้ ครึ่งหนึ่ง
ชาชา
ป้าตู่ได้กินไหม
ชาชาคือความหวังของหมู่บ้าน
ลิลลี่มากินกับน้องเลยมา
แสบปากอะ
มัชเมลโล่ต้องมา
ชิชิโน่อีกไหมลูก ชิต้าอีกไหม
ชิต้ายังไม่หาย ชิต้ายังไม่หายเผ็ด มัชเมลโล่จะหมดแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ปิ้งแล้วเนี่ย รู้สึกไงคะ
มันเหมือนแบบเป็นแผลตรงลิ้นอะมันรู้สึกอย่างนั้นอะ
น้าพลอยกินเข้าไปปุ๊บสะอึกเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
recommend ให้กินไหมคะ
มันจะค่อยๆ ใช่
recommend ให้คนต้องซื้อมากินไหมคะ
นึกว่านึกว่าจะรสชาติเหมือนแบบเค็มๆอร่อยอร่อยแบบเผ็ดด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนจืดแล้วก็เผ็ดอะ
เฮ้ยเด็กๆเราไปปั่นจักรยานกันปะ
มันไม่มีความอร่อยเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ พกมาจากบ้านอีกแล้ว ไส้กรอกไต้หวันนี่ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ แล้วก็ความน่ารักของที่นี่คือแบบเขามีให้หมดเลยอะมีหม้อ มีอะไรให้เรา cooking มีเตาให้เสร็จสรรพนะ ตอนนี้เด็กๆก็คือไปวิ่งเล่นแล้ว ปั่นจักรยาน เด็กๆไปไหนคะ มาเราลงมาตัดผักกินกันดีกว่า ชิลินมาดูซิ อันนี้เป็นผักคะน้านะคะ โอ้ เป็นคะน้าที่เขาปลูกเองเลยที่นี่ อันนี้ผักชีไทย มีต้นหอม มีผักเยอะแยะเลยอะเอาไปเลือกก่อนว่าอยากได้ต้นไหน
ผักชีผักชี
เฮ้ยผักชี กินได้เลยป่ะอืมอร่อย
อร่อยไหม
เฮ้ยหอมมากอ่ะ
เอาเอาเท่าเอาเท่าที่กินเอาเท่าที่กินอ่ะเราเอาต้นนี้
อือหือกลิ่นแบบ ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่า
เอ๊ะพี่จะเอาทั้งรากออกเลยอ่ะ
อ่ะเราเด็ดใบลูกอ่ะชิลินลองดูเข้าไปในแปลงนั้นค่ะ ชิลินกับทิชาเอออย่างนั้นแหละ เอาต้นนี้หนึ่งต้นอ่ะคนละต้น
ใบสวยมากเลยมามี
ใช่มันน่ากินมากเลยอ่ะ
อยากกินแล้ว
โอ้โหดูสิ ผักสดๆทิชาจะกินเลยเหรอคะ โอเค เราได้ผักได้ข้าวโพดแล้ว
Do do do.
ไปละ
Do do do.
ไปละ
Do
จะไปทำอาหารเย็นกินละ <laughs> อ้าวข้าวโพดตกแล้ว มาเอาแล้ว ไปค่ะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ บรรยากาศดีมากเลย เขาทำแคมป์ดีมาก ดูซิว่ามื้อค่ำวันนี้มีอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวหม่าล่าใช่ไหมคะ
ชาบูหม่าล่าจ้ะ
โอ้โห อันนี้คือหม่าล่า ที่นี่ที่ไหนคะ
แคมป์ไลท์เชียงใหม่ค่ะ
แคมป์ไลฟ์เชียงใหม่มีเบอร์โทรไหมคะ
ศูนย์หกหนึ่งห้าสามแปดเจ็ดเก้าสองสองค่ะ
เออ มีแฟนหรือยังคะ สวยแบบนี้
ไม่บอกได้ไหมคะ
อ่า ไม่บอก ไม่บอก นี่ อันที่ daddy เอามาจากบ้านค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีเลยอ่ะ ของกินเขาแน่นมากโอ้โหแล้วดูพริกหม่าล่าสิ ความแคมปิ้งนะ แล้วเดี๋ยวพอบรรยากาศดีๆ เราก็จะไปนั่งตรงนั้น วันนี้ happy เลยนะเจ๊นะ
จ้ะ
Camp Life นะคะ
อ่ะหมุนนิดนึงหมุนหมุนให้ดู
ได้ ได้ได้ Camp Life อ่าหมุนรอบๆกางเต็นท์โอ้โห
รอบๆหมุนให้ดูรอบๆ
เป็นแคมป์ที่สบายมาก เพราะว่าเต็นท์เขาก็เตรียมให้แล้วทุกอย่างก็เตรียมให้ ลูกสาวก็ยังเล่นกับข้าวโพด โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ โอ้โห มีจุดพลุด้วย โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย นี่ อันนี้อยู่นอกเมืองเราปล่อยได้ค่ะ
ออกลงได้เหรอ
ใช่ เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราจะปล่อยกันแล้วนะ
โอเคไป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 
ปล่อยแล้วนะ โอ้โห รอบดึกเราก็มีมาม่าให้ The Boys
อันนี้ของชิโน่
อาชิต้ามาชิโน่มา
ชิต้า
ไหนดูซิเต็นท์เด็กผู้ชาย โอ้โห ได้เล่นเกมก็เล่นเกมกันใหญ่เลยนะครับ สาวๆ เป็นไงกันบ้างคะ สาวๆ
Yeah, Mommy?
ready to sleep
Can you give me a little bit more, Mama? Mama, can you give me more?
มาม่าเหรอ โอเค เดี๋ยวเอามาให้
How do you close this thing?